สวัสดีครับพบกับอาโนอีกแล้วนะครับวันวันนี้นะครับอาโนจะมาแนะนำตัวนี้เลยนะครับรถสวยนะครับเลขไมล์น้อยพร้อมให้คุณเป็นเจ้าของได้แล้วครับวันนี้นี่เลยนะครับ Mini Cooper นะครับตัว หนึ่งจุดห้า Twin Turbo นะครับตัว F ห้าสิบห้า นะครับนี่เลยนะครับนี่เลยรถเดิมๆเลยนะครับเป็นสีฟ้านะครับอันนี้ไฟเป็นไฟฮาโลเจนนะครับเดิมๆแบบนี้เลยนะครับอันนี้จะเป็นกระจังหน้าเนาะสไตล์มินิเลยนะครับโลโก้ของตัวนี้เลยส่วนด้านข้างนะครับฝั่งนี้นะครับนี่จะมีทั้งสองข้างเลยอยู่ตรงแก้มแก้มข้างเลยนะครับจะเป็นไฟเลี้ยวนะครับตรงนี้นะครับแม็กเดิมๆเลยนะครับสวยมากๆเลยของ Mini Cooper นะครับจะเป็นขอบ สิบหก นะครับคุณลูกค้าสีนะครับโดดเด่นมากๆเลยนะครับเป็นสีขาวนะครับตัดกับสีน้ำเงินตรงด้านหน้าจะเป็นสติกเกอร์สีดำแบบนี้เลยนะครับด้านข้างนะครับจะเป็นที่จับแบบโครเมียมเลยนะครับสวยมากๆเลยนะครับคุณลูกค้า อ่าเรามาดูกันด้านที่ด้านหลังดีกว่านะครับตัวนี้นะครับเราสามารถเปิดผ่านรีโมทได้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านในกันดีกว่านะครับ ด้านหลังนี้นะครับก็จะมีเป็นเซ็นเซอร์เลยนะครับสี่จุดอันนี้นะครับหนึ่ง สอง สามและสี่ตรงนี้นะครับผมเหมือนไม่เคยใช้งานมาก่อนเลยคุณลูกค้าดูได้เลยนะครับใหม่มากเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูภายในกันดีกว่าครับลูกค้า นี่นะครับในส่วนของห้องโดยสารนะครับคุณลูกค้า พวงมาลัยเป็น multifunction แบบนี้ระบบแอร์เป็นดิจิตอลแบบนี้เลยนะครับ หน้าปัดตรงนี้นะครับเป็นทรงกลมตามสไตล์ของ Mini Cooper เลยนะครับส่วนนี้นะครับความพิเศษของตัวนี้นะครับก็จะเป็นเกียร์แบบนี้เลยนะครับเป็นเกียร์หัวสั้นนะครับความพิเศษเฉพาะตัวนี้เลยคุณลูกค้าส่วนหน้าจอนะครับเราสามารถปรับได้จากตรงนี้เลยนะครับคุณลูกค้าลูกค้ามาดูไมล์กันดีกว่าครับรถคันนี้นะครับเหยียบถนนเพียงแค่ สามหมื่นแปดพัน โลเองครับคุณลูกค้ากระจกเป็นกระจกไฟฟ้าแบบปกติเลยนะครับเบาะเบาะสวยมากเลยนะครับสภาพดีมากไอ้ข้างล่างนี่ครับยังเป็นของ Mini Cooper เลยนะครับไม่มีเปลี่ยนไม่มีอะไรเลยนะครับนี่นะครับภายในด้านหลังนะครับกว้างมากๆเลยนะครับสำหรับใครที่กังวลว่าจะนั่งสบายหรือเปล่าอะไรแบบนี้ไม่ต้องกังวลเลยนะครับคุณลูกค้ามันนั่งสบายมากๆเลยนะครับเดี๋ยวลองนั่งให้ดูเลย นี่ เห็นไหมคุณลูกค้า ผมที่สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับยังนั่งสบายไม่อึดอัดเลยส่วนความพิเศษของรุ่นนี้นะครับจะเป็นฮาชแบ็กนะครับ ดึงมาเราสามารถพับเก็บแบบนี้ได้เลยวันไหนที่เราอยากขนของเยอะๆนะครับเราก็พับเบาะลงมาแบบนี้เลยนะครับย้ำกันอีกครั้งนะครับตัวนี้นะครับ Mini Cooper นะครับตัว หนึ่งจุดห้า Twin Turbo นะครับปี สองพันสิบเก้า ตัว F ห้าสิบห้า นะครับในราคาเพียงแค่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับคุณลูกค้าในสภาพที่สวยมากๆแบบนี้ไมล์น้อยแบบนี้นะครับใครนะครับที่สนใจนะครับดูรถนะครับหรือว่าถ้าไม่ใช่มินิคันนี้ดูรถอย่างอื่นนะครับสามารถเข้าไปที่ดูรถมือสอง ดอท คอม นะครับหรือว่า Kitsadagoodcar ดอท คอม นะครับหรือว่าโทรหาอาโนโดยตรงได้เลยนะครับที่ ศูนย์ แปด สาม สอง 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 ศูนย์ สาม ครับยังไงอย่าลืมโทรมาหาอาโนนะครับ